สวัสดีครับ วันนี้หมามาเล่านิทานให้ฟังเรื่อง หมากับเงา ไหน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 เปิดหน้าปกให้หมามาดูหน่อยอ่า เอออ่ะเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เออเรื่องหมากับ เออเก่งไหนหมาลูกไหนหมาไหนหมาชี้ให้หมามาดูหน่อย เออเก่งไหนเนื้อเนื้ออยู่ไหนครับ เออเก่งหมาสีอะไรครับ เทาเก่งมาก อ่ะมามาเล่าให้ฟังนะ หมาตัวหนึ่ง วิ่งมาถึงลำธาร ไหนไหนไหนเปิดหน้าถัดไปแล้วลูกเปิดหน้าถัดไป ขณะหมาเดินข้ามสะพานหมามองลงไปในน้ำเห็นเงาของตัวเองก็คิดว่ามีหมาอีกตัวหนึ่ง คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าไหน หมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหนลูกชี้ให้หมามาดูหน่อย เออเก่งไหนเนื้อ เนื้ออยู่ไหนครับเก่งอ่ะแล้วสะพานอยู่ไหนสะพานอยู่ไหนเออเก่งสะพานอยู่นี่อ่า อ่าหน้าถัดไปครับ อ่ะช่วยมามาเปิด ช่วยมามาเปิดหน่อยอ่ะ อ่าแป๊บนึงนะอ่าเปิดหน้าถัดไป หมารู้สึกอิจฉาจึงคิดจะแย่งเนื้อชิ้นนั้นมาเป็นของตนไหนหมาอิจฉาอยู่ไหนหมาอิจฉาก็กล้าชี้ให้หมามาดูหน่อย เออเก่งไหนเนื้อเนื้อเออเก่งไหนสะพานสะพานอยู่ไหน เออเก่งมากเลยอ่า ทันทีที่หมาอ้าปาก เนื้อก็หล่นลงไปในน้ำไหนหมาอ้าปากอยู่ไหนลูกหมาอ้าปาก เอ้ยเก่งไหนเนื้อเนื้อเนื้อจมเป็นเออเนื้ออยู่ไหนครับเอ้ยเก่งไหนน้ำน้ำอยู่ไหนน้ำเออเก่งมากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำให้สูญเสียสิ่งที่มี อยู่เก่งมากครับเออ